เริ่มขายไข่ไก่ EP ที่ 128 คุณแจ็คไข่ไก่นินจา อดีตหนุ่มเดลิเวอรี่ที่เริ่มขายไข่ด้วยเงินไม่ถึงหมื่น แต่คิดต่างจากคนอื่น เขาไม่ใช้เงินเพื่อโชว์ แต่ใช้เงินเพื่อโต จากคนขายไข่ข้างถนน กลายเป็นเจ้าของระบบขายไข่แบบนินจา เร็ว แม่น เงียบ แต่ขายดีสุดในย่าน เขาทำได้ยังไงไปดูกันครับ คุณแจ็คเริ่มขายไข่ตอนตกงาน มีเงินเก็บ 8,000 บาท ซื้อไข่มา 30 แผง ขายริมถนนย่านศรีนครินทร์วันแรกขายได้หมด ดีใจสุดๆ แต่สิ่งที่เขาทำไม่เหมือนคนอื่นก็คือ เขาไม่เอากำไรไปกินข้าวหรู ไม่ไปถ่ายลงโซเชียล เขาเอาเงินก้อนแรกไปซื้อเครื่องคัดไข่มือสอง เพราะเขาเชื่อว่าเงินที่ดีต้องหมุนต่อ ไม่หยุดอยู่แค่ในกระเป๋า พอมีเครื่องคัดไข่ เขาแยกไซส์ได้เร็ว ลูกค้าชอบเพราะได้ไข่ตรงสเปคทุกครั้ง ร้านอาหารเริ่มโทรมาสั่งประจำ เขาไม่หยุดเขาลงทุนในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ซื้อรถกระบะเก่ามาเพิ่มระบบจัดส่ง ซื้อกล่องเก็บอุณหภูมิเพื่อให้ไข่สดระหว่างเดินทาง จนตอนนี้มีทีมจัดส่ง 3 คัน ครอบคลุมทั้งบางนาและบางปะกง จากเงิน 8,000 กลายเป็นธุรกิจ 800,000 เพราะเขาใช้เงินเป็นคันโยกไม่ใช่ที่พักใจ เพราะเขาไม่ปล่อยให้เงินหยุดทำงาน แม้ตอนที่เขานอน เงินมันไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่มันคือความสามารถในการเปลี่ยนเงินให้กลายเป็นพลัง ถ้าคุณเห็นเงินเป็นรางวัล คุณจะหยุดเมื่อได้มา แต่ถ้าคุณเห็นเงินเป็นเครื่องมือ คุณจะไม่มีวันอยู่โตจำไว้นะครับ คนที่ใช้เงินเป็นจะรวยเร็วกว่าคนที่หาเงินเก่ง อย่าใช้เงินเพื่ออวด ใช้เงินเพื่ออัพชีวิต ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ ใช้เงินให้รวย สวัสดีครับ